มีดแร่มาแล้วครับเพื่อนๆ มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ มีดแร่ของช่างทำชุดใหม่นะครับ ออกแบบใหม่นะครับ ใบยาวใบกว้างกว่าเดิมนะครับ มี3รูปแบบนะครับ มีแบบใบเปล่านะครับ ใบเปล่า300 บาทนะครับ โดยประมาณความยาวก็อยู่ที่ 7.2 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 ไม่เกิน 2.2 นะครับ สันอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ไม่เกิน 5 มิลนะครับ เฉพาะใบเปล่านะครับ มีดแร่นะครับ 300 บาททำมาจากเหล็กใบผานไถนะครับ ผานไถก็คือใบผานที่เป็นรูปคล้ายๆกระทะครับ ที่อยู่ท้ายรถไถครับ ที่ไถนาครับ300 บาท แบบใส่ด้ามธรรมดาอัดด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ350 บาทนะครับ สวย ใช้งานง่ายจับกระชับมือ ด้ามธรรมดา350 บาท แล้วอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้ามไม้ไผ่ หายากครับ ราคาก็จะแพงหน่อย500 บาทนะครับ ด้ามไม้ไผ่ตันนะครับ ปลอกสแตนเลสอัดด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ นี่ครับ รูปทรงของทรงด้ามก็จะงอๆโค้งๆนะครับ สวยงามเป็นศิลปะนะครับ500 บาทนะครับ ใบเปล่า300ด้ามธรรมดา350ด้ามไม้ไผ่500 บาทนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปครับ ไม่ว่าจะเป็น ID Line และเบอร์โทรนะครับ สวัสดีครับ